สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาทำข้าวห่อสาหร่าย หุงข้าว ข้าวเนี่ยใช้เป็นข้าวญี่ปุ่น วิธีการหุงก็หุงเหมือนข้าวหอมมะลินะครับ พอข้าวดีดแล้วพักไว้ให้ข้าวเซ็ตตัวประมาณ 5 นาที จากนั้นเอาข้าวมาคลุกกับน้ำปรุงรสซูชิ แล้วพักไว้ แครอทลวกแล้วหั่นให้เป็นเส้น แตงกวาญี่ปุ่นเอาไส้ออก จากนั้นหั่นให้เป็นเส้น ฮอทดอกไก่ยอปูอัด ไก่แผ่น นึ่ง จากนั้นพักไว้ให้คลายความร้อน หั่นให้เป็นเส้น ทำไข่หวาน แล้วหั่นให้เป็นเส้น ใช้เสื่อสำหรับห่อข้าว วางแผ่นสาหร่าย ตักข้าวมาวางบนแผ่นสาหร่าย แล้วม้วน เวลาม้วนก็ม้วนแบบนี้นะครับ ม้วน บีบให้แน่นๆหน่อย แล้วก็ม้วนต่อ บีบให้แน่นๆ แล้วก็ม้วนจนเสร็จ จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นๆ เวลากินกินกับซอสโชยุ วาซาบิ อร่อยครับ ลองทำดูนะครับ คอร์สข้าวหมกและข้าวบริยานี่ ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 1,500 บาท ลดราคาให้พิเศษ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่ 499 บาท สนใจสมัคร